EP 2 Setpoint พาทัวร์งาน IAA Mobility 2023 งานโชว์รถที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาแล้วค่ะ
โหล้ำมาก ๆ จริงทุกคนดูดิ ชื่อว่า Ladybug e-Beetle
Setpoint.
EP ที่แล้วหวานๆพาดูในส่วนของ IAA Conference ในศูนย์แสดงสินค้าเมเซ่ที่เน้นนวัตกรรมเทคโนโลยีล้ำๆ เหมาะกับผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมยานยนต์และอุตสาหกรรมแบบ B2B และงานนี้เขาก็ไม่ได้แสดงรถยนต์อย่างเดียวนะ รวมไปถึงโซลูชันและการคมนาคมโดยรวม อย่างเช่นจักรยานและรถขนส่งสาธารณะด้วย อย่างที่เคยเกริ่นไว้นะคะ ว่างานนี้เขามี 2 ส่วนก็คือ IAA Conference และ IAA Open Space EP 2 นี้แหละค่ะหวานๆจะพาไปบุก Open Space ที่บอกเลยว่าเราเดินกัน 3 วัน แต่ต้องตัดมารวมใน EP เดียวเนี่ย เป็นงานที่หินมากๆ ถ้าพร้อมแล้วตามหวานๆมาเลย นี่แผนที่ของงาน Open Space ในมิวนิกค่ะ ข้อดีของการจัดแบบนี้นะคะ หวานว่าดีมาก นั่นก็คือทั้งเสริมการท่องเที่ยว เป็นเมืองหลวงที่เป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ คนเนี่ยให้ความใส่ใจแล้วก็ตื่นตัวการคมนาคมมากๆ แล้วก็เป็นงานที่สามารถมาได้ทั้งครอบครัว เรื่องความปลอดภัยของงานนี้ก็สุดๆเลย ดูจำนวน Security สิคะ แน่นมาก แล้วเขาก็เฝ้าระวังกันจริงจังสุดๆ เดินดูรถกับทีมผู้บริหาร Setpoint สนุกมากๆ พี่ๆเขาความรู้แน่นจริงๆค่ะ สิ่งที่น่าจับตามองนะคะ คือความใส่ใจของทีมผู้บริหารที่ต้องมาดูรถรุ่นต่างๆ ที่ต้องการนำเข้ามาขายที่เมืองไทยด้วยตัวเอง แบบเนื้อตาสัมผัสจริง จะได้บอกลูกค้าได้ว่าประสบการณ์การนั่ง การได้สัมผัสเห็นจริงเนี่ยเป็นยังไง อย่างพวกสีของรถเวลาดูในเว็บไซต์ มันไม่ได้เห็นความเงาความด้านของสีจริงนะคะ บางคันสวยขึ้นเวลาที่รถโดนแสงแดด บางคันดูหรูหราเวลาอยู่ในที่มืด พวกวัสดุต่างๆ ที่ใช้ในรถ ต้องมาลองนั่ง ลองจับ ได้สัมผัส จะบอกได้ถึงคุณภาพของวัสดุ แม้แต่เรื่องไซส์หรือสเกลของรถที่ดูแค่สเปคของโรงงานอาจจะไม่พอ บางคันดูเหมือนเล็ก แต่พอลองนั่งดูจริงๆแล้วก็ไม่อึดอัดนะ โดยเฉพาะทัศนวิสัยค่ะ ยังไงก็ต้องมานั่งในรถเองให้เห็นด้วยตาตัวเอง Setpoint เขาให้ความสำคัญตรงนี้มากๆ เลยต้องมาคัดรถด้วยตัวเองทุกปีเลยค่ะ บูธที่เราตั้งใจมาดูเลยก็คือ Porsche ค่ะ เพราะ Setpoint เขาเป็นหนึ่งในผู้นำเข้าที่เชี่ยวชาญแบรนด์นี้เลย อย่าง 911 ST คันนี้หวานๆชอบมาก เพราะเป็นรุ่น Special Edition ฉลองครบรอบ 60 ปีของ 911 ที่ผลิตแค่ 1,963 คันทั่วโลก คันจริงสวยมากๆ มารอลุ้นกันนะคะว่า Setpoint จะได้มากี่คัน อีกหนึ่งคันที่ไม่สามารถ move on ได้ด้วยรูปทรงราวกับรถจากโลกอนาคตก็คือ Mission X คันนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้เราติดตาม Mission E ที่กลายมาเป็นรถไฟฟ้า Taycan สาวก Porsche ต้องรอดูนะคะว่า Mission X เมื่อผลิตและวางขายแล้วจะออกมาเป็น Porsche รุ่นอะไร อีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราตั้งใจมาดูเลยนะคะ ก็คือ The New Porsche Cayenne คันนี้เลยค่ะ รถยอดนิยมของคนไทยรุ่นใหม่ ปรับปรุงโฉมทั้งภายนอกและภายใน เห็นตัวจริงแล้วบอกเลยว่าน่าใช้มากๆ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจรีบจองคิวที่ Setpoint ได้เลยนะคะ รถใกล้เข้ามาแล้ว จะได้ออกมาขับหล่อๆก่อนใครเลย และสาวก Porsche อย่างหวานๆ ก็ไม่พลาดที่จะช็อปรองเท้า Limited Edition ครบรอบ 60 ปีของ 911 ที่ Porsche เขาจับมือกับ Puma เปิดขายครั้งแรกในงานนี้ หมดแล้วหมดเลย โชคดีสุดๆเลยค่ะ ไซส์หวานเหลือคู่สุดท้ายได้จับจองเป็นเจ้าของฟินสุดๆ
ที่นี่นะคะ แต่ละค่ายเขาก็จะเอารถมาแบบโชว์โอ้โหมีทั้งรถสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ รวมทั้งกิจกรรมให้คนเข้าร่วมด้วย และที่หวานชอบคือกิจกรรมแต่ละบูธอ่ะมันได้ตั้งแต่แบบเด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงมีอายุสูงๆอายุก็สามารถเล่นได้ คือเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกอายุจริงๆ แล้วก็จะเห็นว่าคนเนี่ยก็คือใช้จักรยานกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นมางานเนี้ยแนะนำนะคะ ถ้าไม่จักรยานก็แท็กซี่มา สะดวกสุดค่ะเขาเรียกว่าจัตุรัส Odeonsplatz ซึ่งบอกเลยว่าเป็นจัตุรัสแห่งรถยนต์เลยนะ <laughs> เพราะว่านอกจากจะมีโชว์รูมตรงนี้มี Lotus นะคะ มี Mercedes มี Cupra มี Lucid โอ้โห เยอะมาก ๆ เลยนะคะ หวานว่าโชคดีนะ คือพวกแบรนด์นี้ก็ที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วที่งานเขามาจัดอ่ะ ก็คือได้เปรียบเพราะมีโชว์รูมด้วยนะคะ อีกอย่างที่ชอบมาก ๆ ในส่วนของ IAA Open Space นะคะ ก็คือฟรีค่ะ บริเวณนี้คือเข้าได้ฟรีหมดเลยไม่ต้องมีบัตรเข้านะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะคือ Studio Odeonsplatz นะคะ by Mercedes-Benz ซึ่งก็เป็นลักษณะเหมือน Concept Store ของ Mercedes ค่ะ ทุกๆ 2 เดือนเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนรถไปเรื่อยๆ ที่มาโชว์นะคะ ก็หวานว่าน่ารักมากเลยนะ มีโชว์รถตรงนี้แล้วก็มี Little Cafe บริเวณนั้นนะคะ ให้แบบลูกค้าได้มา enjoy กับ coffee แล้วก็ดูรถสวยๆ ไปด้วย แต่ไม่ได้เป็นแบบโชว์รูมที่เอาไว้ขายนะ ไว้โชว์อย่างเดียวค่ะ
กิจกรรมที่หวานๆต้องมาเช็คอินเลยก็คือบูธถ่ายรูป โดยเราเข้าไปยืนอยู่ในกรอบนะคะ ติต่างว่ามีรถ Mercedes รุ่นต่างๆ อยู่ข้างหลัง เสร็จแล้วก็แชะ นี่ ได้รูปตัวเองคู่รถ Mercedes สวยๆ กลับบ้านเป็นที่ระลึกค่ะ พามาดูบูธใหญ่ของ Mercedes-Benz กันบ้าง ที่หวานๆทนร้อนต่อคิวอยู่เนี่ยกำลังจะเข้าไปดู CLA Class Concept Car ค่ะ โอ้โห เข้ามาแล้วเขา present ได้อลังการสุดๆ รุ่นนี้เปิดตัวแรงจริงๆ Benz เขาประกาศเลยนะคะว่า CLA Class จะเป็นรถไฟฟ้าสุดหรูที่ชาร์จได้เร็วที่สุดในโลก ใช้เวลาชาร์จแค่เพียง 15 นาที ก็วิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร และถ้าชาร์จเต็มก็วิ่งได้ไกลถึง 750 กิโลเมตรเลยทีเดียว อดใจรอดูตัวจริงปีหน้าค่ะ EQXX ที่วิ่งได้ถึง 1,200 กิโลเมตรในการชาร์จเพียงครั้งเดียว AMG 1 Hypercar 1,049 แรงม้า ที่ขายหมดตั้งแต่รถยังไม่ผลิต ใครที่ใช้ G-Class เครื่องยนต์ปกติอยู่เตรียมกระเป๋าสั่นเลยนะคะ เพราะนี่คือ G-Class Prototype ไฟฟ้าล้วน หวานไม่คาดคิดเลยค่ะ ว่าขนาดรถรุ่นลุยๆอย่าง G-Class Mercedes เขาก็จะมาทำเป็นรถไฟฟ้าด้วย ดูหน้าตาแล้วก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ ต้องรอดูตัวจริงค่ะ ว่าจะว้าวขนาดไหน
ทุกคนคะหวานๆอยู่ใน EQV Prototype นะคะ แต่ว่าพูด Prototype มันรู้สึกแบบ นี่มันแทบจะไม่ใช่ Prototype แล้ว นี่มันคือแบบ แทบจะเป็นรถจริง ๆ แล้ว แต่ว่าถามนะคะ คนของ Mercedes เขาบอกว่าด้วยความที่ยังไม่รู้ว่าวิ่งได้เท่าไหร่ ราคาจะเท่าไหร่ ยังไงบ้างนะคะ สิ่งที่รู้ก็แค่ว่า โอเค จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เราจะเห็นว่าบริเวณบอร์ดตรงนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับเมืองไทยมากเลยนะคะ เพราะว่ารถตู้ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมมากพวกถ้าเป็น Luxury Brand นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือว่าถ้าอัพไปเลยก็จะมี Lexus ใช่ไหมที่กำลังแบบฮิตมากๆค่ะ แต่ตัวนี้ Mercedes ทำเป็นรถตู้ไฟฟ้าออกมา ซึ่งปกติบางคนเขาต้องมาทำที่เมืองไทยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพวกออปชันหน้าตาแบบนี้ แต่ว่าเหมือน Mercedes เขาคิดมาแล้วว่าเออมันต้องใช้แบบนี้แหละ <laughs> ของรถตู้นะคะ แต่มีแค่แถวตรงนี้นะคะ แถวหลังสุดไม่มีค่ะ ทุกคนตรงท้ายเขาน่าสนใจเดี๋ยวหวานเปิดอะไรให้ดูนะคะ นี่ สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย คือปกติอะรถตู้เราจะเปิดต้องเปิดทั้งแผงใช่ไหมคะ อันนี้เปิดแค่กระจก เพราะว่าเขาอะทำชั้นวางไว้2ชั้นด้วยกันนะคะ อันนี้คือชั้นบน ก็สามารถกดชึบเปิดใส่ของได้นะคะ ปิดก่อนชึบยังไม่หมด อันนี้คือแค่ตรงกระจกใช่ไหม เดี๋ยวหวานเปิดตัวเต็มให้ดูนะคะ นี่ชะดา อย่างที่บอกเลยค่ะ ก็คือทำไว้2ชั้น ดีนะทุกคนมันเป็นสัดส่วนทำให้เราสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วของก็ไม่รกเทไปเทมาด้วยค่ะ
พูดถึงรถไฟฟ้าสุดอลังอีกคันที่โดดเด่นแต่ไกลก็ต้องนี่เลย Maybach EQS 680
ทุกคนล้อก็คือ Maybach แบบตะโกนค่ะ Maybach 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 กลัวไม่รู้ว่าเป็น Maybach ไม่ใช่
เรามาดูความอลังการของ BMW กันบ้าง ที่บอกเลยว่าไม่น้อยหน้าค่ะ
ทุกคนชื่นใจมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหวานๆอยู่ที่บูธของ BMW จะบอกว่ายิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าบ้านแบบเจ้าบ้านจริงๆนะคะ เพราะที่นี่คือต้นกำเนิดของ BMW ค่ะ เราอยู่ในเมืองมิวนิกใช่ไหม ซึ่งมิวนิกเนี่ยอยู่ในแคว้นบาวาเรีย และบาวาเรียก็คือเนี่ยค่ะ BMW Bavaria Motor Work และที่นี่ยังเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่หรือ Headquarter ของ BMW ด้วยนะคะ ทุกคนคะนี่คือรถ BMW Concept Car ที่เปลี่ยนสีได้
นอกจาก concept car ทั้ง 3 คันแล้ว BMW เขาขนรุ่นดาวเด่น ทั้ง iX1 i4 i5 iX และ i7 มาโชว์ตัวกันให้สาวก BM ได้สัมผัสและเข้าไปลองนั่งกันอย่างจุใจ เอาจริงๆ แบรนด์เดียวแทบจะเดินไปครึ่งวันเลยค่ะ ในส่วนของรถมินิก็เอา Mini Concept X-Man Crossover ไซส์เล็กมาอวดพร้อมกับ Mini Cooper และ Mini Countryman แบบไฟฟ้าล้วน มาถึงแบรนด์รถเยอรมันที่นับว่าช่วงนี้ได้รับความนิยมมากขึ้นในเมืองไทย นั่นก็คือแบรนด์ Audi ค่ะ รถที่ขนกันมาโชว์รัวๆ ก็หนีไม่พ้นรถไฟฟ้าอย่าง SUV ไฟฟ้าขนาด Compact Q4 e-tron หรือถ้าอยากได้ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นคันนี้เลย Q8 e-tron ค่ะ ส่วน RS e-tron GT ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสไตล์สปอร์ตซีดานที่ดีไซน์สวยมากๆ และเป็นทางเลือกที่น่าสนใจไม่เบาสำหรับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าและชื่นชอบความพรีเมียมที่แตกต่าง
ทุกคนคะนี่คือ Audi Active Sphere Concept นะคะ ก่อนหน้านี้เขามีเปิดให้ดูนะว่ามันแปลงโฉมได้ยังไง อันนี้เป็นรถที่ว้าวมาก เพราะว่าเขาสามารถแปลงกลายเป็นรถกระบะได้ด้วยนะคะ เพราะคอนเซปต์เขาเนี่ยเป็น crossover 4 ประตูนะคะ ลักษณะเปิดก็เป็น suicide door แบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ ดูลักษณะเขาก็รู้เลยว่าอันเนี้ยออกแบบมาเพื่อเป็น off road นะทุกคน คือสามารถใช้ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ทุกคนถ้าพูดถึงชื่อ Lotus นะ คนไทยส่วนมากหวานว่าจะนึกถึงห้างค้าปลีกไม่ก็ชุดเครื่องนอนได้เลย แต่นี่ไม่ใช่นะคะ นี่คือรถยนต์สัญชาติอังกฤษค่ะ ซึ่งวันนี้น่าสนใจมากๆ เขาเอาตัว SUV ไฟฟ้ามาโชว์กัน โอ้โห แค่ได้ยินคำว่า SUV หวานก็หูผึ่งแล้ว เดี๋ยวตามเข้าไปข้างในดีกว่า
พอเดินเข้ามาแล้วว้าวมากค่ะ คนให้ความสนใจกันเยอะมากๆ เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถ SUV ไฟฟ้า แต่เป็น Hyper SUV ไฟฟ้า 100% ค่ะ Lotus รุ่นนี้มีชื่อว่า Eletre ตัวจริงสวยและดูสปอร์ตมากๆ ดีไซน์ลู่ลมมีความ aerodynamic หวานๆส่องดูการตกแต่งภายใน คันนี้คือ luxu สุดๆ ด้านในวัสดุไม่มีพลาสติกเลยค่ะ ใช้หนังล้วนๆ
นี่คือบูธของ Cupra ค่ะทุกคน ถ้าคนไทยไม่คุ้นหูนะ ให้นึกอย่างนี้ ถ้าเกิด Mercedes-Benz มี AMG อันนี้นะคะ Seat ก็มี Cupra ค่ะ Seat คือแบรนด์รถสัญชาติสเปนนะคะ และ Cupra เนี่ยก็เป็นแบบแบรนด์น้องใหม่ไฟแรงสุดๆ เพิ่งเกิดเมื่อปี 2018 นี้เองนะคะ ซึ่งวันนี้เขาเอารถที่มาเปิดตัวสดๆร้อนๆ งานนี้งานแรกด้วย รวมถึงรถไฟฟ้า เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันค่ะ โอเค บูธก็ใหญ่มาก แล้วบูธก็เวอร์วัง โหทุกคนคะ อันนี้คือวัยรุ่นสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้คือ Cupra Dark Label Dark Label นะ ไม่ใช่ Black Label <laughs> อันนี้นะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 7 ปีเจอกัน เขามีแผนที่จะวางจำหน่ายนะคะ ปี 2030 ค่ะ โอ้โห ล้ำมากๆ จริงทุกคนดูดิ ทุกคนคะ หวานพามาดูรถ Formula E ได้ยินไม่ผิดค่ะ Formula E จริงๆนะคะ จะคุ้นกันแต่ Formula 1 ใช่ไหม แต่อันนี้เป็นการแข่งขัน เขาใช้คำว่าเป็นการแข่งขันแบบแชมป์โลกไร้น้ำมันนะคะ เพราะว่าใช้ไฟฟ้าล้วนค่ะ และนี่ก็คือหน้าตารถ Formula E ของ Cupra นะคะ ก็เป็นการแข่งแบบล้อเปิด 1 ที่นั่งนะคะ ส่วนการดีไซน์อันนี้หวานว่าน่าสนใจตรงที่ว่าแทบจะเหมือนเครื่องบินเลยอะทุกคน ด้วยความที่มันไม่ต้องมีพวก engine ที่เป็นแบบเครื่องยนต์ใช่ไหม ก็เป็นไฟฟ้าล้วนนี้นะคะ สามารถออกแบบให้แบบว่าลู่ลมหรือ aero ได้มากๆเลยนะคะ ทุกคนคะบอกเลยว่าบูธของ Volkswagen ใหญ่มากดูดิ นี่คือแบบครอบไปจนถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ อ้อมอนุสาวรีย์ไปเลยทีเดียว ใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีของความเป็น Volkswagen Group ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจริงๆค่ะ
ID4 GTX Tiguan e-Hybrid ID5 GTX ID Buzz
ทุกคนคะ นี่คือ Volkswagen Beetle รถเต่าในตำนาน แต่มาในร่างของรถไฟฟ้าที่ชื่อว่า Ladybug e-Beetle Volkswagen นะคะ เอามาโชว์ 12 รุ่นเป็นรถไฟฟ้าล้วนทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจมากเพราะว่าขนาดยักษ์ใหญ่ของ Volkswagen ยังจัดรถไฟฟ้าเต็มขนาดนี้แหม่นวัตกรรมยานยนต์อนาคตจะเป็นยังไง ต้องรอติดตามดู ทุกคนคะ นี่เหมือนผับมากๆเลยนะคะ ดูตื๊ดสุดๆเลย เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในดีกว่าเป็นรถอะไร ดูดิ มี barricade กั้นด้วยอะ Thank you ทุกคนคะ นี่คือบูธของ Renault นะคะ เขาเก๋ไก๋มากการ present แบบนี้นะคะ เขาใช้คำว่า Electro Pop Renault แล้วก็แจกหูฟังแบบนี้ อันเนี้ยเป็นดีเจชาวฝรั่งเศสค่ะ ที่เขากำลังเล่นแผ่นให้เราฟัง จะใช้คำว่าเล่นแผ่น เล่นเพลงให้เราฟัง ซึ่งเขาอยู่ชั้น 2 วันนี้เองนะคะ เจ๋งมากเลยค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูรถกัน ถือว่าเป็นการ presentation ที่น่าสนใจมาก คือเหมือนเล่นกับโสตประสาทเรานะคะ ตาดูหูฟังนะคะ เหลือแต่ต้องมีอะไรให้กินด้วย <laughs> ใช่แซวแซวทุกคนอันนี้ใส่ยางมิชลิน Primacy 4 ด้วยนะคะ นุ่มนวลเงียบทน เหมาะกับการใช้งาน ทุกคนคะจะบอกว่าเรโนเนี่ยเป็นรถของสัญชาติฝรั่งเศสนะคะ เมื่อก่อนมีในเมืองไทยแต่นานมากๆแล้ว เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับคนไทยแล้วแบรนด์นี้หาดูได้ยากมาก ต้องมางานตามยุโรปแบบนี้ค่ะ BYD Build Your Dream ค่ะ สร้างฝันค่ะ
พูดถึง Blade แบตเตอรี่ที่ดังที่สุดของรถไฟฟ้าก็ต้องยกให้เขาเลย BYD Denza 09 Atto 3 หนึ่งในรุ่นที่ขายดีที่สุด Seal U SUV ที่มีขนาดใหญ่กว่า Atto 3 Han ที่เน้นความสบายของผู้โดยสารด้านหลัง
ทุกคนคะ Opel สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือรถที่เมื่อก่อนฮิตที่เมืองไทยมากเลยนะ เราเรียกกัน Opel Opel นะคะ แต่ว่าอาจจะด้วยแบบไม่ได้รับความนิยมนะ ก็เลยโบกมือลา bye bye เมืองไทยไปแล้ว ถือว่าเป็นรถสัญชาติเยอรมันที่ดีไซน์ออกมาดีสวยและน่ารักมากเลย นี่เขาก็ยังมีลายผลิตต่อไปนะ ต้องลุ้นว่าจะกลับเข้าไปไทยอีกหรือเปล่า
จะว่าไปก็ลุ้นอยากให้กลับเข้ามาขายในเมืองไทยนะคะ เพราะดีไซน์ของเขาสวยล้ำมาก ทำเอาลืมภาพ Opel สมัยเมื่อก่อนไปเลย ทุกคนคิดว่าแบรนด์นี้น่ากลับเข้ามาขายในเมืองไทยไหมคะ เมนเข้ามาบอกกันหน่อยนะ เทรนด์ของรถไฟฟ้าที่ถือว่ามาแรงแล้ว e-bike ก็มาแรงไม่แพ้กันค่ะ เดี๋ยวหวานๆจะพาไปดูบริษัท Bosch ยักษ์ใหญ่ด้านวิศวกรรมของเยอรมัน ที่เขามาออกบูธในงาน IAA นี้ด้วย
เดี๋ยวนี้จักรยานไฟฟ้าก็คือทำหน้าตาแบบไม่ได้แย่จากเสือหมอบมากนะทุกคน ปกติเราเห็นแบบว่า โอ้โห จักรยานไฟฟ้าก็จะเด่นชัดมากว่านางคือจักรยานไฟฟ้า แต่เดี๋ยวนี้เขาซ่อนแบตเตอรี่ได้แบบเนียน โอเค มันจะดูอ้วนๆหน่อย <laughs> นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันโอเคอะเทียบกับรุ่นแรกๆเลยที่หวานเคยไป test นะคะ
เขาเอาอุปกรณ์ที่เป็นชิ้นส่วนหลักของจักรยานไฟฟ้ามาโชว์กัน มีทั้งชุดมอเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่ Control Unit คนที่นี่ใช้จักรยานไฟฟ้ากันเยอะจริงๆค่ะ
ทุกคนพามาดูรถถีบคันละ 600,000 ทุกคนคะหวานกำลังอึ้งใน เทคโนโลยีเรื่องการแบบป้องกันความปลอดภัยเขามาก นี่คือ e-box นะคะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะก็จะคุ้นแต่กับกระเป๋าจักรยานใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ค่ะ คือเขามีทั้งกระเป๋าเป็นหิ้วสะพาย และอันเนี้ยก็เป็นตัวที่แบบเหมือนเป็นเขาเรียกอะไรนะ แอร์แบ็กเวลาที่เรา <laughs> ขับรถชนแล้วมันก็จะพ็อปขึ้นมานะคะ อันนี้ก็คือหัวคุณไม่ถึงพื้นนะคะ ตอนแรกนึกว่าคนจริงๆตกใจมาก แล้วดูเขาสาธิตดีทุกคน คือเห็นภาพเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนน่าสนใจมากนะคะ เทรนด์ e-bike ก็คือในยุโรปอะเขาเป็น e-bike กันหมดแล้ว ต้องดูว่าจะมาถึงเมืองไทยไหม เพราะเท่าที่ไปปั่นที่สนามฟ้าไม่เห็นเลยสักคัน จริงๆเพราะว่าเขาห้ามปั่น <laughs> ก็เลยไม่เห็นเลยสักคัน แต่ก็แทบไม่เห็นในเมืองไทยจริงๆ ต้องรอลุ้นว่าเป็นยังไงค่ะ ดีมากเพราะเมื่อกี้ก็คือเห็นรถเยอะมากหลายแบรนด์
ใช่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 เกือบทุกแบรนด์เลยเนาะ
มี ใช่ๆมีแบรนด์ที่เราอยากจะยกมาด้วยไหมคะเอามาที่ Setpoint
ใช่ใช่ อุ๊ยมีรถสวยๆเยอะเลยเนาะครับในวันนี้มันมีแบรนด์รถใหม่ๆ
อือฮึ
รถ electric รถอะไรที่
ค่ะ
Setpoint สนใจเดี๋ยวจะนำไปโชว์นำไปขายที่ Setpoint ได้เนาะเผื่อทำไป present ตอนนั้นนะครับลองดูชมกันครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โฮพี่คะอันนี้คือที่สุดของความเปิดโลกมันได้เห็นอะไรที่แบบบางครั้งเราคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นจริงได้แต่มันมีที่งานนี้
ครับ ใช่ใช่
อือฮึ
สิ่งที่เราไม่เคยเห็นเห็นที่นี่หมด
อืม
แล้วนี่เป็นงานแรกเลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเรื่องงานแรกที่เรามาเจอนวัตกรรมใหม่
อืม
ๆ ของจากหลายค่ายหลายแบรนด์จากทุกมุมทั้ง OEM ทั้ง Manufacturer ทั้งหลายอย่าง
ค่ะ
ก็ได้ความรู้มาเยอะเลยนะครับเมื่อวาน
ใช่ใช่ค่ะแล้วอย่างงี้คิดว่ามันต้องมีสินะที่เราเอาไปใช้กับที่ Setpoint ได้
ได้แน่นอนเลยครับ
อืม
ครั้งนี้มาก็ได้ความรู้ใหม่ๆอีกเยอะเลยครับ แล้วได้ไปพัฒนาต่อ
ค่ะ ค่ะโอ้
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยว EP หน้านะคะทาง Setpoint จะพาไปดูรถสวยๆคันไหนหรือที่ไหนอีกอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ